สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับและสิ่งของที่อยู่ในมือผมนี่นะครับต้องบอกเลยว่าเติมเต็มความฝันในวัยเด็กสำหรับการเป็นสาวก Star Wars อย่างผมมากๆเลยนะครับมันคือดาบ lightsaber ครับ จินตนาการนะครับว่ามีแสงเลเซอร์มาฟูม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 พิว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 ฟูมฟูมพิวพิว ก็คือมันเหมือนนะมันเหมือนมากอะเป็นท่อนๆอย่างนี้นะครับนี่หยอกหยอกหยอกนะครับมันไม่ใช่ดาบ lightsaber ครับแต่มันคือขาตั้งกล้องครับ เฮ้อโคตรเฟี้ยวอะขาตั้งกล้อง lightsaber เย้ 555INFINity ใช่แล้วครับเพื่อนๆฟังไม่ผิดครับมันคือขาตั้งกล้องจริงๆครับนี่ครับตรงนี้เห็นไหมมันมีปุ่มสำหรับกดถ่ายรูปอยู่ครับและแน่นอนครับของสุดเฟี้ยวอย่างนี้ก็คือยี่ห้อ Blitzwolf นั่นเองครับ <laughs> ซึ่งเจ้าขาตั้งกล้องตัวนี้นะครับคือรุ่น Blitzwolf BS10 ครับเมื่อกี้ผมลองใช้เล่นดูและบอกเลยว่าเฟี้ยวมากๆครับและที่สำคัญเล็กกระทัดรัดขนาดแบบเหมือน lightsaber จริงๆอ่ะถ้าเราทำที่ติดกับเข็มขัดนะครับเราสามารถพกแบบเป็น lightsaber ได้เลยครับหรือไม่ต้องขนาดนะครับพกใส่กระเป๋ากางเกงได้ครับดูนะครับนี่ชึบ เห็นไหมดูสิจะไปกางเกงได้เลยเดินไปเที่ยวไหนสบายเลยเจออะไรที่อยากใช้ปุ๊บก็หยิบขึ้นมาใช้แล้วก็ฟันศัตรูไม่ใช่เอาไว้ถ่ายรูปได้เลย และยังไม่หมดครับมันยังไม่ได้เฟี้ยวแค่นั้นครับวิธีการเปิดของเขาก็เฟี้ยวมากครับเดี๋ยวอันดับแรกเรามาดูใกล้ๆผลิตภัณฑ์กันก่อนนะครับว่ามันหน้าตาเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับอันดับแรกดูก่อนนะครับซื้อมา1กล่องจะมีของให้ดังนี้นะครับก็เป็นขาตั้ง1ชิ้นนะครับคู่มือแล้วก็สายชาร์จครับทำไมต้องมีสายชาร์จด้วยนะครับก็นี่ครับมันเป็นรีโมทตรงนี้ครับซึ่งอันนี้เป็นรีโมทไร้สายครับนั่นแปลว่าเวลาถ่ายเราไม่ต้องแบบเอาสายยาวๆเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ให้วุ่นวายครับมันเชื่อมต่อระบบบลูทูธแล้วก็มีแบตเตอรี่ในตัวด้วยโอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมวครับเดี๋ยวอันดับแรกเราดูรอบตัวกันก่อนนะครับนี่สวยงามมากครับขนาดแบบ lightsaber จริงๆอ่ะเป็นที่จับแล้วเหมือนที่กดอ่ะเพราะแล้วผมได้ของมาผมนึกว่า lightsaber ครับเฟี้ยวมากครับก็ดูตัววัสดุจะเป็นสีดำตัดกับสีแดงนะครับดูหรูหราหมาเห่ามากเลยนะครับรอบตัวนี้ไม่มีอะไรครับมีแค่นี้เอง นี่นะครับตรงนี้มองยังไงก็ lightsaber ชัดๆครับเรามาดูราคาสินค้ากันก่อนนะครับนี่ครับราคาอยู่ที่ประมาณ600 บาทครับ500 ปลายๆนะครับก็จะมีสีสีให้เลือกนะครับเหมือนตัวนี้ที่ผมซื้อมาเป็นสีดำแดงนะครับแล้วก็อีก3สีที่เหลือจะมีสีขาวสีดำล้วนแล้วก็สีเทาครับลิงก์ของสินค้าอยู่ใต้วิดีโอผมนะครับเดี๋ยวผมกางออกให้ดูนะครับว่าวิธีกางมันเป็นยังไงนะครับมันสามารถใช้งานได้หลายรูปแบบนะครับจะเป็นเรียกว่าอะไรอะไม้อะ monopod หรือว่าอะไรที่เป็นเหมือนไม้เซลฟี่อะแบบยื่นไปถ่ายอย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะเป็นขาตั้งก็ได้ครับแต่คือไม่ตั้งอย่างนี้นะตั้งอย่างนี้เดี๋ยวมันจะล้มใช่ไหมครับอันแรกเดี๋ยวดูวิธีการเปิดออกกันนะครับอย่างเฟี้ยวครับนี่เราจับที่หัวตรงนี้ครับที่แดงๆตรงนี้นะจับที่หัวตรงนี้ดูนะครับ แวบนี่เห็นไหมดึงออกง่ายๆเลยนะครับแล้วนี้ที่ฐานมันนะครับให้เราเปิดออกนิดนึงครับมันจะเป็นอย่างนี้ครับเราสามารถดันเพื่อเปิดออกได้ เห็นนะอย่างเฟี้ยวครับปึ้งแล้วก็สามารถตั้งไงครับดูดิโอ้โหได้อย่างสูงเลยครับนี่เห็นนะ การเปิดเฟี้ยวมากครับซึ่งจากข้อมูลที่ผมบอกไปเมื่อกี้ครับความยาวยืดเหยียดได้ประมาณ720มิลลิเมตรครับประมาณ70เซนนั่นแหละพูดง่ายๆนะก็คือจะเอาเป็นตั้งก็ได้จะเอาเป็นถือแบบนี้ก็ได้แล้วแต่ถนัดนะครับส่วนตรงหัวนี่ก็ฟรีครับนี่เราก็สามารถแบบพลิกขึ้นลงได้ครับเพราะเผื่อเวลาบางทีเราถืออย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบหัวพลิกหน่อยใช่ไหมพลิกลงมาจะได้แบบถ่ายเซลฟี่ได้สวยๆนะครับตัวนี้ก็จะพลิกขึ้นลงได้นะครับแล้วก็แข็งแรงถือว่าวัสดุที่แข็งแรงนะครับก็ส่วนตรงหัวตรงนี้ก็สามารถหมุนได้อีกครับ ดูครับเห็นไหมจะดังแก๊กแก๊กแก๊กเห็นไหมครับมันจะหมุนหมุนด้านไหนก็ได้ได้หมดเลย คือมันไม่ได้แบบของก้องแก๊งเหมือนพวกขาตั้งที่แถมเวลาซื้อมือถือฟรีนึกออกไหมแบบนั้นเนี่ยเป็นพลาสติกบางๆอ่อนมากครับอันนี้ฝั่งนี้ครับเป็นแบบแก๊กแกรกแกรกคือเหมือนมีล็อกของมันอยู่ครับแล้วมันแบบมันไม่ได้แบบแค่แค่ครับอ๋อน่ะเฟี้ยวนะตอนที่กล่าวออกมาว่าเฟี้ยวขนาดนี้แล้วครับตอนเก็บเฟี้ยวกว่านี้ครับดูนะครับวิธีการเก็บนะครับเราแค่เอามือนึงจับตรงกลางนี่ครับที่เป็นรีโมทนี้นะครับแล้วเราก็กดลงมาครับดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อผมกดปิดลงมานะมันกลับเป็น lightsaber เลยครับดูนะครับ1 2 3ปิดเก็บเรียบร้อยดูครับเป็น lightsaber เลยโอ้โหมันเฟี้ยวตรงนี้นี่แหละครับนึกดูดิครับเราไปกลางพับข้างนอกอ่ะมันจะเฟี้ยวขนาดไหนครับเราไปเที่ยวไหนแล้วทำแบบนี้นะคนมองกันทั้งอำเภอแน่เลยครับโอ้โหขนาดไหนเชียวนั่นแหละครับเฟี้ยวจริงๆครับนะที่สำคัญตรงรีโมทนี้ยังมีความลับอีกครับเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆและทดลองเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ลองใช้งานจริงกันดูเลยนะครับนี่ครับเรามาเจาะลึกกันที่ตัวรีโมทตรงนี้ครับเมื่อกี้ที่ผมบอกว่ามีสายชาร์จใช่ไหมเพื่อนอาจจะงงสายชาร์จแล้วมันต่อกับตรงไหนอะไรยังไงครับต่อกับแค่ตรงตัวรีโมทนี้เท่านั้นครับเพราะรีโมทตรงนี้เราสามารถ แกะออกมาได้ครับนี่ ไอ้ที่มันติดอยู่นั่นน่ะมันเป็นแค่ที่วางเฉยๆครับมันไม่ได้เชื่อมต่อกับตัวแท่นนี้อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับนี่ทั้งหมดนี้อยู่ตรงนี้เลยครับเป็นตัวเล็กๆแค่นี้ครับก็ด้านล่างนี่นี่จะมีสายชาร์จครับสำหรับเสียบชาร์จเข้าไปได้นะครับซึ่งจากข้อมูลที่เขาให้มาในเว็บไซต์นะครับว่าเจ้าแบตเตอรี่ตัวเนี่ยความจุ50 มิลลิแอมป์ครับมันดูเหมือนไม่เยอะใช่ไหมครับแต่พูดถึงในการใช้ถ่ายรูปนะครับเขาเคลมว่าสามารถถ่ายได้ถึง 20,000 กว่าภาพเลยนะครับก็คือมันคงไม่ได้ใช้แบตอะไรมากนะครับ50 มิลลิแอมป์ก็คงเพียงพอเนาะซึ่งตรงนี้มันต้องเชื่อมต่อบลูทูธนะครับเพราะฉะนั้นจะใช้ได้ตั้งแต่ Android 5.0 ขึ้นไปหรือว่า iOS 7 ขึ้นไปนะครับเช็คโทรศัพท์ก่อนด้วยนะครับเผื่อบางทีเมื่อเป็นโทรศัพท์ที่เก่าหน่อยอาจจะเชื่อมต่อไม่ได้จะใช้ไม่ได้นะครับแต่ถ้าโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆตอนนี้ไปไกลแล้ว Android เท่าไหร่แล้วอ่ะ10 11 12จะไม่ได้แล้วนั่นแหละอันนี้แค่ Android 5 ก็ใช้ได้แล้วผมคิดว่าน่าจะใช้กันได้หมดแล้วนะครับเนาะแล้วก็ข้อมูลจำเพาะอื่นๆนะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับการเชื่อมต่อจะเป็นบลูทูธเวอร์ชัน3นะครับระยะทางที่รับได้คือ10 เมตรครับหมายถึงว่ารับสัญญาณรีโมทตัวนี้นะครับเมื่อยืดแล้วยาวได้ถึง720มิลลิเมตรครับก็ประมาณ70เซนนะพูดง่ายๆนะครับน้ำหนักโดยรวมทั้งหมด171 กรัมครับก็ถือว่าไม่หนักมากนะวัสดุตัวนี้เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับทำให้เบาและแข็งแรงครับรับน้ำหนักกล้องได้ถึง15กิโลหัว15 กิโลเลยครับโอ้โหตัวแค่นี้รับน้ำหนักได้15 กิโลไม่ธรรมดานะซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับรับประกันด้วยครับ18 เดือนเต็มๆเลยจ้า มาคราวนี้เรามาลองเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เราดูดีกว่านะครับผมลองอ่านคู่มือเมื่อกี้นะครับบอกว่าเรากดค้างไว้2วินาทีครับตัวรีโมทตรงนี้นะครับกดค้างที่มีสีเขียวขึ้นมาลองกดค้างดูปึ๊บ นี่นะครับจะมีสีเขียวขึ้นมาแบบนี้นะครับอันนี้คือมันก็กำลังมองหาบลูทูธอยู่แหละนะครับเดี๋ยวผมลองดูซิว่าในโทรศัพท์ผมหาอะไรเจอบ้างนี่ครับ Blitzwolf BS10 ครับกดเข้าไปเลยครับเชื่อมต่อปุ๊บ นี่ครับเรียบร้อยจับคู่เสร็จทีนี้ใช้ได้เลยไหมฮะเสร็จแล้วจบแค่นี้ง่ายจัง เดี๋ยวลองดูก่อนนะลองถ่ายดูนี่ฮัลโหลว่าไงสวัสดีลองกดถ่ายดูก่อนนะครับ1 2 3จับ นี่ถ่ายได้แล้ว นี่ครับโอ้ ผ่านเนี่ยเชื่อมต่อง่ายมากครับแค่เปิดบลูทูธทั้งสองอันเชื่อมต่อกันแล้วก็ได้เลยครับว้า พอใช้เสร็จก็ปิดครับกดค้าง2วินาทีเหมือนเดิมครับปุ๊บ ไม่ใช่2วินาทีได้นี่ประมาณ4หรือ5วินาทีครับมันก็ปิดอย่างนี้ก็คือปิดใช้งานนะครับเยี่ยมแค่นี้เลยง่ายวู้เย่มาทีนี้เรามาทดลองใช้งานจริงกันดีกว่านะครับมาลองใช้กันดูเลยครับแรกผมลองใช้เป็นไม้เซลฟี่ก่อนนะครับดูมุมมองจากวิดีโอจากกล้องเลยแล้วกันเนาะว่ามันเป็นยังไงนะครับการต่อตรงนี้ก็ง่ายนะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันแค่ดึงหัวขึ้นแค่นี้ก็เสียบได้เลยเห็นไหมง่ายๆนะครับเวลาวางปุ๊บก็วางแล้วก็ดึงหัวขึ้นอย่างนี้ ง่ายๆครับพออย่างเงี้ยแล้วก็ปรับมุมมองได้ปั๊บปั๊บปั๊บนี่อย่างนี้เห็นไหมโอเคครับเราจะถ่ายใกล้ๆแค่นี้หรือจะไกลก็ได้ครับปึ๊บปึ๊บ ทีนี้ก็อยู่ที่ฟังก์ชันของกล้องเราอีกครับเพราะกล้องบางคนสามารถเปลี่ยนเป็นมุมวายได้อีกแบบเห็นไกลมากขึ้นอีกก็จะเห็นแบบรอบๆหมดเลยนะครับเหมาะหนาใช้แทนแบบบล็อกท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวก็ได้ผลประกอบการถ่ายรูปดูก่อนละกันนะครับสมมติเปรียบเทียบมุมให้ดูละกันนะครับว่าตอนที่ใช้ไม้ตัวนี้กับตอนที่ถือโทรศัพท์ธรรมดาเนี่ยมุมมันได้ต่างกันขนาดไหนนะครับเหมือนอย่างตอนนี้นะครับนี่ได้ไกลสุดเท่านี้เลยอ๋อ แล้วกดง่ายด้วยนะครับหรือว่าถ้าเกิดเรื่องการภาพเป็นแนวตั้งก็ง่ายครับเราแค่เอียงอย่างนี้ก็ถ่ายได้อย่างนี้เป็นแนวได้ แต่ต้องหมุนไปเป็นหนึ่ง ชึบชึบชึบไม่เห็นไม้นี่แนวตั้งนี้ เย้ อะไรที่ลองเปรียบเทียบความแตกต่างครับถ้าเกิดเราถือด้วยแขนธรรมดานะมันจะได้ขนาดไหนนะครับ นี่เปรียบเทียบดูนะครับว่ามุมได้แตกต่างกันขนาดไหนครับ ทีนี้มาลองในงานวิดีโอดูมาครับว่าเป็นยังไงนะครับเนี่ยครับคือในวิดีโอเนี่ยมันก็จะยิ่งแคบลงอีกแล้วมือเรามันก็สุดเลยผมยืดสุดเลยนะเนี่ยสุดแล้วได้แค่นี้ครับแล้วคือมันเห็นมือไงเอาจริงๆถ้าเกิดการถ่ายวิดีโอถ้าไม่เห็นมือจะเฟี้ยวกว่าครับควรต้องประมาณนี้อย่างเงี้ยจะไม่เห็นมืออย่างเงี้ยพอเฟี้ยวหน่อยใช่ไหมครับถ้าไกลสุดก็พอได้แต่มันเพิ่มได้ไม่มากนะครับก็เห็นอย่างนี้นะครับแต่ถ้าลองเปลี่ยนเป็นไม้ล่ะ เดี๋ยวตรงนี้เลยไม่ต้องตัดเลยนะครับเปลี่ยนเป็นไม้ครับดูครับความไกลโอ้โหจะเห็นยันโต๊ะเห็นอะไรได้เลยครับนี่สวัสดีครับนี่ผมพามาเที่ยวครับดูด้านหลังรอบๆครับเห็นไหมอ๋อเห็นไหมครับเห็นที่เที่ยวเห็นไกลหมดเลยนี่เห็นไหม อย่างเฟี้ยวครับสุดยอดเลยอันนี้ภาพมุมมองแบบใหม่ด้วยนะครับเหมือนอย่างนี้นะอ๋อ อย่างเฟี้ยวครับไกลมากไกลมากมองเห็นไกลเยอะขึ้นเลยครับเนี่ยความเฟี้ยวของไม้แบบนี้ครับเง แล้วที่เหลือก็จะเป็นฟังก์ชันในการเป็นขาตั้งไงสมมติบางทีเราอาจจะรีวิวร้านอาหารไปกินร้านอาหารหรืออะไรอย่างนี้ครับเราอยากถ่ายอาหารใช่ไหมเราก็สามารถย่อตรงนี้ครับแล้วก็เปิดขาด้านล่างขึ้นครับปุ๊บเห็นไหมก็เป็นขาตั้งง่ายๆเลยครับแล้วการถ่ายมันก็ง่ายไงเพราะเนี่ยเราสามารถแบบเฉียงขึ้นลงได้อย่างง่ายดายเห็นไหมจะหมุนซ้ายขวาเฉียงขึ้นลงหรือต้องการได้มุมแบบเฟี้ยวๆอะไรเอียงๆไงได้หมดครับปรับได้เลยดูสิสุดติ่งกระดิ่งแมวครับ เป็นไงครับเฟี้ยวไหมครับกับ Blitzwolf BS10 ครับคือไอ้เจ้าขาตั้งหรือว่าไม้เซลฟี่อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ของใหม่ครับแต่คือมันเฟี้ยวขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยครับจากที่สมัยก่อนที่ผมเคยใช้แรกๆเลยนะครับมีแต่ไม้เซลฟี่ครับไม่มีรีโมทหรืออะไรอย่างงี้ครับเราต้องตั้งเวลาที่กล้องครับอาจจะตั้งแบบ5วิครับพอกดถ่ายปุ๊บแล้วก็ยื่นไปอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็เริ่มพัฒนามาเริ่มมีรีโมทแยกขายต่างหากครับแล้วก็เริ่มมามีแบบกดที่ไม้ได้เลยอะไรอย่างงี้ครับแต่ตอนนี้ก็คือแบบพัฒนาไปไกลแล้วเป็นรีโมทเชื่อมต่อบลูทูธแทนครับสามารถใช้ติดกับไม้ได้หรือว่าไกลๆได้ครับอ๋อใช่ผมลืมบอกไปครับการที่รีโมทถอดได้แบบนี้ครับคืออะไรครับบางทีเราตั้งกล้องไว้ประมาณนี้ครับแล้วเราวิ่งถอยไกลไปครับคือข้อจำกัดเขาคือได้ถึง10 เมตรนะครับนั่นแปลว่าในระยะทาง10 เมตรอะยังพอได้อยู่ครับแต่ถ้าไกลเกินไปแบบ50 เมตร100 เมตรอย่างนั้นก็คือจะกดไม่ติดแล้วนะครับก็คือเราก็วิ่งถอยไปเลย10 เมตรแล้วก็ยังสามารถกดถ่ายได้อยู่ครับคล้ายๆว่าเหมาะกับการไปเที่ยวคนเดียวหรือว่าไปเที่ยวกับครอบครัวแล้วอยากได้ดูครบทุกคนไม่ต้องมีคนหนึ่งมาถ่ายอยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับเหมาะมากเลยนะครับดูตรงนั้นได้เป็นอีกหนึ่ง item ติดตัวผมสำหรับเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดแน่นอนครับอันนี้เพราะปกติเวลาผมไปเที่ยวต่างจังหวัดครอบครัว3คนเนี่ยไม่ค่อยไปรูป3คนหรอกต้องแบบประจวบจังหวะจริงๆที่แบบเฮ้ยเราไปเที่ยวที่ไหนแล้วให้คนถ่ายให้อะไรอย่างนี้นะครับแต่แบบนั้นบางทีก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจนึกออกไหมครับเพราะว่าเรามาดูว่าคนที่ถ่ายให้เราอ่ะเขาจัดองค์ประกอบภาพเป็นหรือเปล่านะครับแต่วันนั้นผมไม่ได้ซีเรียสนะอย่างน้อยมันก็คือเป็นความทรงจำของเราไว้นะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากได้ภาพสวยไงใช่ไหมเราตรงนี้ไปปุ๊บเราก็จัดองค์ประกอบภาพเองเลยครับต้องการให้คนอยู่ตรงกลางต้องให้อยู่ทางซ้ายเห็นภาพอะไรใหญ่ครับเราจัดเองได้เลยแล้วก็กดถ่ายได้เองเลยเห็นนะมันก็ได้ดั่งใจมากกว่านะครับเดี๋ยวครับถ้าเมื่อสนใจขาตั้งกล้อง Blitzwolf BS10 ตัวนี้นะครับลิงก์ใต้วิดีโอของผมนะครับราคาอยู่ที่ประมาณ600 บาทนะครับราคาขึ้นลงนิดหน่อยตามค่าเงินตอนนั้นนะครับนี่ครับคือของสุดเฟี้ยวที่ผมมาแนะนำให้เพื่อนๆดูในวันนี้นะครับอย่างที่บอกครับตอนนี้ผมเป็นเหมือน partner ของทั้ง Banggood และ Blitzwolf นะครับยังมีของ Blitzwolf แบบนี้อีกเพียบนะครับและผมการันตีได้เลยว่าของของ Blitzwolf อ่ะเป็นแบบหนึ่งในยี่ห้อที่เป็นแนวหน้าในวงการของแบบ gadget หรือเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับของใหม่ๆที่ล้ำยุคที่มันอัปเกรดขึ้นมาหาเจอได้ที่ Blitzwolf แน่นอนครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้านะครับวันนี้ผมขอตัวเอาไม้ออกไปออกเที่ยวก่อนดีกว่านะครับเอ้ยไม่ได้ดิช่วงนี้โควิดไปเที่ยวไหนไม่ได้เลยนั่งถ่ายรูปเล่นอยู่ตรงสวนหน้าบ้านก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับโอ้โห เดี๋ยวก็เอา lightsaber ฟันหัวแตกเลยเดี๋ยวมา เฮ้ยจุ๊บเฮ้ยเขาดิ ฟิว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 เฮ้ยไปเถอะพอโอ้ย